สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องริต้าโต๋เต๋ วันนี้ค่ะริต้าโต๋เต๋เนี่ยไอ ซาซาซา
<laughs> อะไรคะ
ไอวี วันนี้นะคะริต้าโต๋เต๋ จะมารีวิวมาเที่ยวที่โรงเรียน โรงแรม
โรงเรียน
โรงแรมอัสมาอัตตา
ไม่ใช่ นั่นที่อัสมา Arton Boutique Hotel
Arton Boutique Hotel นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ เราบินมาเที่ยวที่ สิงคโปร์ค่ะมีใครชอบเวลามาสิงคโปร์จะชอบมาแบบมาซื้อสมิเกิลไหมคะใครรู้จักสมิเกิลบ้าง งั้นถ้าคนที่รู้จักสมิเกิลช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในห้องนี้กันเลย
เริ่มจากห้องไหนคะ
เริ่มจากเข้ามาประตูนะคะ ก็จะเข้ามาในห้องน้ำห้องน้ำก็จะห้องข้างเล็กอยู่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นโถชักโครกนะคะเดี๋ยวก็จะต้องทำแบบนี้ก่อน นะคะ แล้วก็ นะคะอันนี้คืออันนี้คือที่กดชักโครกนะคะ
ไหนขอดูที่อาบน้ำหน่อยได้ไหมคะ
มันว่ามันเหลืองอะ ต้องกดค่ะ
กดน้ำ ใส่ยังคะ
ทำไมยัง ยังเหลือง
เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
นี่นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะแล้วก็โหมีไฟด้วยนะคะ แล้วก็มีชา shower ที่สูงมากเลยนะคะ
นี่ shower อยู่ตรงนี้เองค่ะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ฝนตกค่ะแล้วก็มันมีไฟด้วยนะคะ
โอเคโอเคอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ อืม ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะพอดีถ้าสมมติว่าทุกคนแปลกใจว่าทำไมข้างบนมัน เอ่อ เอ่อมันที่นอนยับหน่อยพอดีริต้าไปนอนเล่นแบบนึงอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ โซฟาเล็กมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำงานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เซฟวางของอะไรตรงนี้ก็ได้หรือว่าใครที่แบบมีเงินแบบเป็นพันก็เอาแบบเป็นรับเงินเป็นเงินสดนะคะก็ใส่เข้าไปในนี้ก็ได้
ด้านล่างเป็นอะไรคะ
ด้านล่างก็เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นอันตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะคะ
ปลั๊กริต้าสังเกตไหมคะปลั๊กเหมือนที่เมืองไทยไหมคะ
ไม่ค่อยเหมือน
ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าปลั๊กปลั๊กของที่สิงคโปร์จะเป็นแบบสามตาแบบนี้เนาะ
อืม
แบบเหลี่ยม ถ้าเกิดว่าเรามาที่สิงคโปร์เราก็ต้องเอาตัวต่อมาด้วยเนาะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะไม่ต้องใช้อะไรนะคะ ไม่ต้องใช้อะไร โอเคค่ะ เราน่าจะเริ่มขึ้นไปข้างบนกันเลยนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีราวบันไดนะคะ
แรน แรนแรนแร น
ราวบันไดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเจอกับเตียงนอนค่ะ
เฮ้ย <laughs> เป็นไงคะ
นี่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้พอดีริต้าพูดว่าอ้าวมันเหมือนแบบกางเกงเกือบหลุดเลยค่ะกางเกงเกือบหลุดนะคะ แล้วก็ แล้วก็เราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นรีโมททีวี แล้วก็มีมีที่พกนะคะ แล้วก็มีปลั๊กเหมือนเดิมนะคะ ก็มีที่ปิดมีปิดไฟ ปิดไฟไม่ได้ งั้นอันนี้เราเว้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทีวีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะไม่ต้องใช้ทำอะไรนะคะ แล้วก็แอร์ตกเลยนะคะ ใครที่นอนอยู่ตรงนี้น่าจะหนาวมากนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือ Aston Hotel นะคะ
Aston Boutique Hotel
Aston Boutique Hotel นะคะ
แอสตัน Boutique Hotel
Aston Boutique Hotel นะคะ แล้วก็เดี๋ยวริต้าก็จะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย